ไหนๆก็ใส่แว่นเหมือนกันแหละ อ๋อใส่แว่นเหมือนกันนะด้วย ใส่แว่นเหมือนกันนะด้วย อ๋อ
โอ้ย
ถังเงิน <laughs> ใส่แว่นกับกูกับแม่ซะด้วย อ้าวไป
เรากำลังจะไป เกี่ยวข้าวพ่อกันนะคะ ไปกับพี่ถังเงิน แอบใส่แว่นด้วย พี่ถังเงินก็จะใส่แว่น แว่นเอียงๆหน่อยนะ เราจะไปนากันนะคะ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้าวพ่อกัน รถเกี่ยวลงนาแล้ว เราก็ไปกับพี่ถังเงินนะคะ นี่ทางเป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยนะคะ ตรงนี้ ต้องให้พี่ถังใส่แว่นนะคะ มันไปไกลนะคะ เดี๋ยวฝุ่นจะเข้าตาเนาะ อย่าลมเข้าตานะลูกเนาะ เรามีหมวก เรามีหมวกมีแว่นนะคะ ไป นั่งไปนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปนากันนะคะ ทางก็ มีทางดีมั่งไม่ดีมั่งนะคะ ทุกคน อันนี้พาพี่ถังไปทุ่งนาค่ะ เขากำลังจะเกี่ยวข้าวของพ่อนะคะ อากาศก็ ครึ้มๆ พาพี่ไปนะคะ พาพี่ไป พาพี่ถังไปด้วย